ฮัลโหลสวัสดีครับ ลูกค้าผู้มีอุปการะคุณนะดูเป็นรถรุ่นไหนครับ มีงบผ่อน 1,500 บาท โอ้โหพี่ รถยนต์ผ่อน 1,500 ไม่มีเลยครับพี่ นะ เอาตรงๆเลยนะพี่นะ มอเตอร์ไซค์เวฟร้อยพี่ยังซื้อไม่ได้เลยผ่อน 1,500 มอเตอร์ไซค์เวฟร้อยผ่อน 1,700 1,800 แล้ว นะอะไรนะ เป็น FC ติดตามทุกช่องเลยเหรอพี่ ติดตามทุกช่องเลย เอา นะมันจะเสียหน้าได้ไง เมื่อลูกค้าขอมาก็จัดให้ไปคันหนึ่งพี่ ให้คันเดียว
จัด All New เลยเหรอครับพี่
ไม่ใช่คันนี้
คันไหน
<laughs> คันนี้
โอ้คันนี้
โอ้สักคนคัน 1,500 ก็ตายเลยตายพอดีดิ
ตายเลยใช่ไหมหารถไม่ทัน
หาแล้วไปทานเอาคันนี้ นะเอา 1,500 บาทให้สำหรับ FC นะ New Nissan Almera 1.2 E Sportech ปี 19 20 21 สีขาวมุกรอบคัน ล้อแม็กลมควันดำ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน เกียร์ออโต้ด้วย นะย้ำว่าเกียร์ออโต้นะผ่อน 1,500 นะเริ่มผ่อนเดือนแรก หนุนมีนาขับฟรีไปก่อนอ่ะ
อืม
60-70 วันอ่ะเอาไปเลย อยากได้แม็กซิ่งไหม
อยากครับพี่
เปลี่ยน
เปลี่ยนให้
เอาไปเปลี่ยนเอา
โอ้
<laughs> ไม่ใช่เปลี่ยนให้ดีปะโถเปลี่ยนนี่ก็เปลี่ยนเอา
โอ้ ผมก็นึกว่าจะให้ผมไปเปลี่ยนเอง
เปลี่ยนให้
แต่ผ่อน1,500ผมก็เอาแล้วพี่
ไม่ 90,000 โล นะเกียร์ออโต้โอ้โคตรสวยเลยกุญแจรีโมทนะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนนะส่งฟรีทั่วไทยไอเสมรถซิ่งจัดให้นะจัดได้ทุกอาชีพครับเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมป่ามงประมงทุกอาชีพฟรีดาวบัตรประชาชนใบเดียว มา ดูห้องเครื่องหน่อยโอ้เครื่องโคตรเดิมคานหน้าโคตรเดิมร่องแก้มเดิมฝากระโปรงน็อตไม่ขยับเลย นะมอกอยู่ครบโอ้เดิมหมดเลย งบผ่อน 1,500 บาท ได้รถเก๋งไปขับครับผม นะอ้าวออกรถ0 บาทส่งฟรีทั่วไทยพิมพ์คำว่าสุดสุดมันสุดยอดอีกไอ้เสมรถซิ่งฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยวัยรุ่นจ๋า นะกลับมาจากตัดอ้อยแล้วเด้อ <laughs> แชร์ไปวัยรุ่น